ที่ได้มาร้องเพลงได้มาเจอเพื่อนๆได้มาเจอพี่ด้วยเพราะว่าตั้งแต่ปีใหม่เลย ไม่ได้ออกไปไหนเลย
ส่วนตัวเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ว
ออกกำลังกายอยู่แล้วครับเรียกได้ว่าติดขั้นหนักคือถ้าวันไหน ก็คือยังไม่ได้กินกาแฟครับ
มันไม่มันมันต้องยังไงกินแล้วมัน alert หรือว่ามันต้อง
สำหรับผมมันเป็นแบบความรู้สึกทางใจอะพี่เหมือนบางวันที่ผมรู้ว่าแบบมันดึก
อ๋อมันขาดอะไรเหรอ
มันขาดอะไรสักอย่างอะครับเหมือนบางวันที่แบบ ดึกแล้วอย่างเงี้ยบางทีผมก็สั่งแบบ decaf มากินนะ
อืมอืม
อ๋อดึกแล้วยัง
ใช่ครับผมกินได้ทั้งวันเลยฮะ
อ่ะแล้วเติมไม่นอนเหรอลูก
เออเวลาบางคนบอกกินไม่หลับ
ความสามารถพิเศษกินแล้วนอนได้เลย
อ๋อกินแล้วล่ะเป็นยาละ
ใช่ อย่างตอนตอนเช้าอ่ะผมมา
หนังท้องตึง
blocking ใช่ไหมตอนเก้าโมงขึ้นไปปุ๊บผมก็กินกาแฟหนึ่งแก้ว หลับครับ
อ๋อกินเสร็จแล้วนะครับ
ใช่กินเสร็จแล้วก็ขึ้นไปนอนพักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็
อ๋อ
ลงมา standby
อ่ะอย่างพอมาได้สูตรนี้เป็นไงบ้างเขาอะไรใหม่
ผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยนะมีอันนึงที่ผมอยากลองที่เขาบอกว่าเป็น ต้มยำอเมริกาโน่แต่ว่ายังไม่ได้ชิมเลยครับเดี๋ยวว่าจะไปขอเขาชิมอยู่ครับ
ๆอ่า ชิมยัง เออต้มยำกุ้งด้วย
เป็นอะไรใหม่
อะไรใหม่
แล้วถ้าไม่กินกาแฟไงมือสั่นหรือว่าเพราะปกติกินกาแฟแล้วใจสั่นเรานี่ไม่ได้กินคือมือสั่นหรือใจสั่น
ๆมันเหมือนแบบ feel เหมือนออกจากบ้านแล้วลืมอะไรสักอย่างอะพี่ เหมือนแบบลืม power bank อะไรเงี้ยมันจะแบบเหมือนแบบรู้สึกขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง
ให้ฝากซูสกาแฟ
ครับก็ฝาก ZUS Coffee ด้วยนะครับ วันนี้ถึงวันที่ เจ็ด นะครับ ก็มีราคานะครับ สี่สิบเก้า บาทสั่งทางแอป แล้วก็ สั่งได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นกาแฟดีๆ specialty ที่ หาทานง่ายมากๆครับ แล้วก็ดีด้วย
เออเป็นไง เป็นไงกับโชว์เมื่อกี้ถึงกับใจสั่นถึงกับหอบเลย
ใจสั่นครับ เพราะว่าโหเต้นสองเพลงติดแล้วแบบไม่ได้ออกกำลังกายนานเนี่ยกำลังคิดว่าต้องออกไปวิ่งแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวรออากาศให้มันดีขึ้นกว่านี้นิดนึง
เออเพราะอย่างหลายคนพอบอกว่าผ่านปีมาแล้วคนบอกว่าก็พูดถึง TRINITY ตลอดเวลาว่านู่นจะต้องมี ปีนี้มันมีอะไรที่แบบ spoil ได้ที่สุดว่าสามคนมาแน่
อ่า
มาแล้วล่ะยิ้มขนาดเนี้ย
น่าจะ ผมจะโดนโดนเพื่อนๆว่าไหมเนี่ย
ๆเอาแค่ spoil
ไม่พี่ว่ามีแน่เพราะว่า
ก็ก็เดี๋ยวปีนี้น่าจะมีงานให้ได้เจอกันแน่นอนครับใช่
เออเออเออ เรารู้สึกไงว่า TRINITY คือไม่จมไม่หายไม่เป็นไรแม้จะอยู่คนละค่ายแต่ทุกคนเรียกเราว่าต้องมาเจอกันทุกๆปีเหมือนเป็นงาน
ใช่ ก็เป็นครอบครัวกันไปแล้วครับ เป็นครอบครัวกันไปแล้ว เพราะว่าจริง ๆ ก็มีการคุยอยู่ตลอดเวลาแบบเวลามีการทำงานอะไรอย่างงี้ก็ปรึกษากันตลอดครับ
เอออย่างโปรเจกต์ปีนี้ที่เราพูดได้ที่โดนไม่โดนเพื่อนด่า
ครับ ไม่มีเลยครับ
อ้าว
<laughs> ไม่ใช่ไม่มีนะครับ แต่ว่าหมายถึงไม่มีที่พูดได้แล้วไม่โดนเลย
อ๋อแต่มี
ใช่ เพื่อนผมดุไง
มีแต่พูดไม่ได้
เพื่อนผมดุ
อ่าอ่าอ่าแล้วถ้าถ้ามาถามว่าแนวเพลงหรือว่าเพลงที่มันจะโตขึ้นอีก TRINITY มันเป็นแบบไหน
อะไรนะครับ
แนวเพลงที่จะโตขึ้นสำหรับ TRINITY ที่โตขึ้นในปีเนี้ย
เอ่ออาจจะได้แบบพบเจอกันมากกว่าครับ เรื่องอื่นผมยังตอบตอบไม่ได้ใช่
อืมแล้วอย่างเราเตรียมตัวยังไง
ครับ
เตรียมตัวยังไงสำหรับตัวเอง
ฟิตสุขภาพร่างกายให้พร้อมครับ เพราะว่าเทรนด์ปีนี้สุขภาพกำลังมาฮะ
อืมก็คาดหวังว่าพอรวมกันสามคนต้องเต้น
โอ้ยต้องเต้นอยู่แล้วครับ
ไหวไหม
ไหว ต้องไหวต้องไหวต้องไหว
เออแต่เมื่อกี้สองเพลงก็พิสูจน์แล้วว่า
ไม่พอเราอยู่สามคนน่ะ มันจะมีคนคอยแบบมันหารไงพี่
เฉลี่ยเหรอ อ่า
หารตลอดเลย <laughs> เพราะอันนี้แบบ feel เหมือนสามคนร้องเก้าเพลง
เอาตามคนเราเก้าเพลง
<laughs> ใช่บอก
ใครพลังเยอะสุด
อะไรนะครับ
เช่
ปอร์เช่ครับ
แล้วใครที่ถ้าพูดตามหลักคือกินแรงเพื่อน
ผมกับแจ็คกี้พอกันเลย
ทำไมคนหนึ่งทำไมแจ็คกี้ยังไง
แจ็คกี้ก็เป็นแบบแฝดกับผมครับก็คือ จะแอบทอนๆด้วยกัน แล้วก็ปอร์เช่ก็จะแบบใส่เต็ม
อ่า
ใช่
ส่วนเตอร์ก็คือยืนเดินเดินไป
ปล่อยจอยครับ
ไม่ต้องอะไรเยอะเหรอ
เนียนเนียน
อะไรนะครับ
เนียนเนียนๆไปกับเพื่อน
เนียนครับ เขารู้เขารู้เขารู้อยู่แล้วเขารู้ตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วเพราะว่ารู้จักกันมานานไง
อ๋อรู้ตั้งแต่มารวมกันสามคนแล้ว
ใช่ เขารู้ก่อนหน้านั้นอีกพี่
อ่ะแล้วเขาไม่มีหือไม่มีอือเลยเหรอ
ไม่เราเข้าใจกันเพราะว่าแบบอ่าอย่างบางท่อนที่แบบคนนี้หนักเราก็ค่อยๆผ่อนมาแบบ ทีละส่วนทีละส่วนแล้วประกอบกันก็สมบูรณ์พอดี
เออเราจะได้เห็นเมื่อไหร่
ครับ
อันเนี้ยเราจะได้เห็นเมื่อไหร่
เอ่อ
ไตรมาสไหนหนึ่งสองสามสี่
ปีนี้แหละฮะ
ครึ่งหน้าครึ่งหลัง
ส่วนมากจะมาส่วนมากจะมาไตรมาสสองปลายปลาย
ส่วนมากจะมาช่วงแบบ festive festive อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออ
ไม่ได้ปล่อยเพลงนะทุกคนอย่าอย่าเพิ่งคาดหวังนะครับ
อ๋อเหรอแต่เขาบอกว่า
ใช่
T-Pop ก็ขาด TRINITY ไม่ได้รู้สึกไงว่าเราก็เป็นรุ่นพี่รุ่นแรกๆเลยนะ
ตอนนี้เป็น เป็นเป็นรุ่นพี่ครับ
เออเหมือนมาก่อนการทุกคนเนอะ
ใช่
ดีใจมาที่รู้สึกว่าเวลาพูด T-Pop ก็จะมี TRINITY อยู่
ก็ดีใจครับแต่จริงๆผมอยากเป็นเพื่อนๆกับเพื่อนๆ T-Pop ทุกคนมากกว่าไม่อยากเป็นพี่ใหญ่เลย
อ่ะเป็นเพื่อนกับใครบ้าง ATLAS เหรอหรือว่าเป็นเพื่อนกับ
อ๋อแอตลาสก็เป็นเพื่อนครับใช่ผมเป็นเพื่อน
อ๋อ
junior ATLAS ไงเรียนมาด้วยกัน
อ๋อแต่แค่เรามาก่อนเขา
ใช่ ใช่เรามาใกล้ๆกันแหละ
เออไม่ยอมแก่เลยอะ
ผมไม่ยอมแก่แน่นอนพี่
เออ
ถึงแม้ผมจะเดบิวต์มาสิบกว่าปีแล้วก็ตาม
ใช่เพราะว่าเพลงเมื่อกี้ก็สิบปี
ใช่ครับเพลงเมื่อกี้สิบปีพอดีครับ
อาจารย์เขาพูดใหญ่ห้าปี
ใช่แต่ตอนนั้นมันผมยังเป็นไม่ไม่ได้อยู่ในวงไงพี่
เป็นศิลปินเฉย
เป็นศิลปินเฉย
โอเคครับฝากครับ
ๆครับก็ยังไงก็ฝาก ฝากผลงานของผมนะครับเติร์ดลภัสเดี๋ยวปีนี้น่าจะมีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจทุกคนได้ดูแน่นอนน่าจะ ได้เห็นกัน ภายในครึ่งปีแรกเลยครับ น่าจะเป็นอะไรที่หลายๆคนน่าจะเซอร์ไพรส์กัน ก็ฝากด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณครับเจิดตามมา
ขอบคุณครับ
ๆพี่จะพี่จะมองอีกเสร็จ
เออก็นี้นะคะ
เออหน้าไม่แก่
เออน่า
<laughs>